สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทักทายกันนะครับ เช้านี้นะครับ ก็สำหรับงวดที่จะมาถึงนี้นะครับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ 2565 นะครับ ก็หวังว่าเลขงวดนี้นะครับ จะไม่ออกเป็นเพี้ยนอีกนะครับ จะไม่ออกเป็นเพี้ยนอีก ถ้าออกเป็นเพี้ยนอีกก็คงก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ ว่าเลขออกแปลกๆนะครับ ก็สำหรับสูตรเลขนะครับ หลายๆท่านนะครับ ก็ทยอยส่งเข้ามาแล้วนะครับ ทยอยส่งเข้ามานะครับ แต่ว่าตัวเลขนะครับผมมีตัวเลขตัวหนึ่งนะครับ ที่จะนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ อันนี้เป็นเน้นย้ำนะครับ ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ผมต้องขออนุญาตนะครับ ว่าไม่นำคลิปของท่านมาลงนะครับเป็นท่านเป็นพระอาจารย์นะครับ พระอาจารย์อยู่ที่วัดนี่แหละ แต่ว่าท่านบอกว่าให้ถูกมาหลายงวดแล้วนะครับ ก็คือ ไม่สมควรนะครับ ก็ขออนุญาตไม่ลงคลิปท่านก็แล้วกัน เอาเป็นตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่าท่านก็บอกว่าถูกมา 3-4 งวดแล้วนะครับ แต่ว่าท่านก็คงจะไม่มุสาหรอกมั้งนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ท่านคงไม่มุสาเนาะนะ เพราะท่านเป็นพระสงฆ์นะครับ เป็นพระนะครับ มุสาหรือไม่มุสานี้ก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับสำหรับเลขงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ ที่จะถึงนี้นะครับ ท่านให้ตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวหางเดียว 85 นะครับ 8558 หางเดียวเลยนะครับ บอกว่าโยมบอกอาตมาให้เขาถูกหลายงวดแล้ว ก็บอกให้ถูก 3-4 งวดซ้อนแล้ว 85 หางเดียวนะครับสำหรับงวดวันที่ 16 นะครับ ผมเพิ่งถามมาเมื่อวานสดๆร้อนๆนะครับ ก็วันนี้ก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปพิเคราะห์พิจารณาดูว่า แต่ว่าเลขมันออกวันพระนะ แต่ว่า 8 มันจะมาอีกหรือเปล่านะครับ 8 มันก็ไม่มานะบอกวันพระเนี่ย 8 มันก็ไม่มานะครับ 8 มันก็ไม่มา แต่ว่าท่านฝากมานะครับ บอกมานะครับ 85 ถูกใจท่านผู้ชมหรือเปล่า แต่ว่าเลข 85 นี่ผมว่ามันอั้นนะเจ้ามือนี่อั้นดีครับพี่น้องเอ้ยเลข 85 อั้นดีมากนะครับสำหรับเลขหลายๆตัวนะครับ ที่หลายคนรอคอยนะครับ บางท่านก็ยังไม่ได้ให้นะครับ อย่างทางเลขของคุณพี่ยุพานะครับ ก็ไม่รู้ว่าพี่เขาจะเข้ามาหรือเปล่าสำหรับงวดนี้นะครับงวดนี้ไม่รู้ว่าพี่เขาจะเข้ามาบอกหรือเปล่า ก็ขอบคุณสำหรับตัวเลขนะครับ หลายคนที่ร่วมแบ่งปันกันนะครับสำหรับเลขวันนี้ก็นำเลขพระอาจารย์มาฝากก็แล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขของได้หลายคนนะครับ ที่ส่งเข้ามาแต่ก็ทยอยเดี๋ยวผมก็จะทยอยลงให้นะครับ แต่ว่าเลขที่ผมไลฟ์สดในอย่างที่วันเฉลิมนี่ก็ยังไม่เข้ามาพี่เกดนี่ก็ยังไม่ได้ส่งเข้ามาให้นะครับ พูดถึงเลขของคุณตาขำนะครับ เลขตาขำในงวดที่ผ่านมาเนี่ยมันเข้า0กับ1นะครับ ของคุณตาขำในงวดนี้มัน012มันตัวเดิมนะครับ มัน012แต่ว่า0มันจะมาอีกไหมหรือ1 1มันเด่นนะครับ ตัว1 1นี่มันเป็นตัวเด่นนะครับหรือ1กับ2มันจะมางวดนี้ท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับ แหกหมานพี่น้องเอ้ย แหกหมาน เอาเลขพระอาจารย์มาฝากนะครับ 8558 สำหรับงวดวันที่ 16 นะครับ พฤศจิกายน 2565 นะครับ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ ใกล้จะปีใหม่ หวังว่าท่านผู้ชมนะ จะได้โชครับปีใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ปีใหม่เข้ามาแล้ว ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศนะครับ เปลี่ยนแปลง เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับ โอ้ย มื้อหนึ่งสามฤดูนะครับ ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ตัวเลขของพระอาจารย์นะครับ 8558 ถ้าใครชอบก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ แต่ว่าเจ้ามืออั้นแน่นอนเลขตัวนี้นะครับ 8558 จักหมู่ยักษ์หยาดนี่ยัง อั้นอยู่หมดปีหมดศาสตร์นี่แหละ 8558 นะครับ ทะเบียนรถผมมันก็ 8558 เหมือนกันนะครับ <laughs> งวดที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ซื้อเหมือนกัน 8558 มันก็บ่ออก แต่ว่างวดนี้มันจะออกงวดนี้หรือเปล่านะครับ ก็ลองดูนะครับ เลขของพระอาจารย์ 8558 ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ท่านบอกว่าถูกมา 3-4 งวดแล้ว คอยดูผมเอานำมาลงช่อง มันจะถูกอีกหรือเปล่านะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ทางพระอาจารย์นะครับ ไม่รู้ว่าจะติดตามผมอยู่หรือเปล่านะครับ ก็สำหรับตัวเลข 8558 งวดนี้นำมาฝากท่านผู้ชมครับ